สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาดูคุณตาตัดหญ้าไปให้พี่ทาโร่นะคะ สวนหญ้าตรงนี้เราก็นำคะแนนจากการไลฟ์สดขายผลไม้ออนไลน์นะคะ มาซื้อสวนหญ้าให้พี่ทาโร่นะคะ มาซื้อต้นหญ้าให้พี่ทาโร่ ตัดยอดมันแล้วก็ ตัดยอดของเขานะคะ แล้วก็มาตัดต้นเอาไปปลูกในสวนเราต่อนะคะ เอาไปปลูกในสวนเราต่อ คุณตาก็ตัดหญ้าให้พี่ทาโร่นะคะ ขอบพระคุณแม่ๆนะคะ ที่เมตตานะคะ เข้ามาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์น้องเพื่อนำ คะแนนส่วนนี้นะคะ มาซื้อสวนหญ้าสวนอ้อยสวนสับปะรดอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็นำทุนมาซื้อสวนหญ้าให้พี่ทาโร่นะคะ ตัดเอายอดมัน แล้วก็เอาต้นไปปลูกที่สวนเราต่อนะคะ หญ้าก็สวย สวยเลย โอ้ยลื่นลื่น ถ้าเป็นต้นหญ้าก็ มาตัดแต่ละทีอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น พวกแบบสับปะรดอย่างนี้ก็จะได้กินนานหน่อยนะคะแม่แม่ค่ะ สับปะรดก็จะได้กินนานหน่อย
วันหนึ่งมันกินมากกินเยอะเลยครับ
กินเยอะ
วันละสามร้อยโล
กินเยอะนะคะ
ไม่อยู่แล้วครับ
ขอบพระคุณแม่ๆนะคะ ที่เมตตาแวะเข้ามาอุดหนุนผลไม้ให้พี่ทาโร่นะคะ เราก็นำคะแนนส่วนนี้นะคะ มาซื้อ หญ้าให้น้องนะคะ มาซื้อสวนหญ้าซื้อให้น้อง
มันซื้อสวนยาเขาอย่างนี้แล้วนี่มันลำบาก มันไม่มีที่
เพราะว่าเราเราเป็นช้างตกงานที่ก็มีไม่มีพื้นที่ปลูกหญ้าเยอะนะคะ มีแค่ของตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ มีแค่ของตัวเองนิดๆหน่อยๆนะคะ
มันไม่มีที่ปลูกหญ้าปลูกอะไรที่เขาเลยครับ
ใช่ค่ะ ตัดต้นไปปลูกที่ ที่สวนตัวเองต่อ ปลูกเป็นหย่อมๆนะคะ เหมือนที่โรงพี่ทาโร่ก็ปลูกเป็นหย่อมๆ ตัดต้นไปไว้ปลูกต่อนะคะ ตัดยอดมาให้พี่ทาโร่กิน
พวกเขามีที่เยอะๆเขาปลูกเขาก็พอได้ กินแก้ขัด มีที่ช่วยบ้างอะไรบ้าง
ตัดหญ้าไปให้พี่ทาโร่ค่ะ ฝากแม่ๆแวะเข้ามาอุดหนุนผลไม้น้องหน่อยนะคะ เราก็จะนำทุนคะแนนส่วนนี้นะคะ มาซื้อสวนหญ้ามาซื้ออ้อยซื้อต้นสับปะรดให้น้องนะคะ คุณแม่ท่านใดที่อยากจะเข้ามาสนับสนุนเรื่องค่าอาหารน้องก็ เรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะคะ ทาโร่ก็มีค่าใช้จ่ายในการที่ต้องมาซื้อหญ้านะคะ ซื้อหญ้า สวนหญ้าก็จะหาในบางทีก็ต่างหมู่บ้านไปไกลหน่อยนะคะ บางทีก็ต่างหมู่บ้านไปไกลหน่อย สับปะรดต้นอ้อยอย่างนี้นะคะ ได้แล้ว วันหนึ่งทาโร่ก็กินเยอะกินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ กินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
กินตลอดคืนเลยนะครับถ้ามี
<laughs> ฝากแม่ๆแวะเข้ามาอุดหนุนได้นะคะ หรือจะเข้ามาช่วยสมทบทุนเรื่องค่าอาหารน้องเรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะคะแม่ๆค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ตัดหญ้าให้พี่ทาโร่ค่ะ
สงสารคนแก่นะครับ
<laughs> คุณตาอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะคะ ดูแลพี่ทาโร่ ดูแลพี่ทาโร่ หญ้าก็สวยเลย สวยเลยนะคะ แล้วก็ตัดต้นไว้ไปปลูกที่สวนเราต่อนะคะ แล้วก็ไม่มี <laughs> ไม่มีสวนมากมายนะคะ
ว่าจะตามตามตรงตรงที่ไหนมันว่างนะครับ
อืม
ให้ปลูกตรงว่างว่างว่าง ตรงนั้นมันไม่เกิด
ทาโร่กินอร่อยแน่วันนี้ กินอร่อยเลย ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ทาโร่หน่อยนะคะ ทาโร่ไปก่อนแล้ว